เร็วด้วยนะครับ ดีใจขึ้นหรือลง เสียใจ หัวเราะ ร้องไห้ ร้องไห้ขึ้นมีไหม เออ ร้องไห้ตอนไหนที่ขึ้นน่ะ ร้องไห้ตอนถูกลอตเตอรี่ขึ้น และหัวเราะล่ะหัวเราะขึ้นหรือลง หัวเราะลงมีไหม หัวเราะตอนไหนที่ลง อ่าไอ้นี่ไม่ชอบหน้ามันเลยตายซะได้ก็ดีนะครับหัวเราะกล้าก็ลงเหมือนกัน เอาละแปลว่าโยคีทั้งหลายเข้าใจเรื่องภพภูมิดีมากว่าภพภูมิทั้งหลายนั้นอยู่ที่ใจ ใจจึงสำคัญที่สุด เมื่อใจสำคัญที่สุดผมก็จะเอาใจของพวกเราเนี่ยมาอธิบายให้พวกเราดูอีกทีหนึ่งว่าใจของพวกเราถ้าลอง วิเคราะห์ลองไปซึ้งๆแล้วเนี่ยไปลึกๆแล้วเนี่ย จะมีลักษณะอย่างไรนะครับการอธิบายเรื่องใจผมขอ สุภาพบุรุษหนึ่งท่านขึ้นมาช่วยผมอายุเกินยี่สิบปีแต่ไม่ถึงสี่สิบปีเชิญครับ เชิญครับเชิญยืนนี่ครับคุณอะไรครับ คุณอภิมลนะครับคุณอภิมล มาเข้าครั้งนี้เป็นครั้งแรก กี่ครั้งแล้วครับ ครั้งที่สามเอาละทุกคนเคยเคยเจอผมแล้วนะครับเอาละ คุณอภิมลผม จะมาเป็นตัวแทนพวกเรานะครับ เพราะฉะนั้นคุณอภิมลเข้ามาสามครั้งแล้วจะต้องตอบปัญหาผมได้ คุณอภิมลเป็นคนไหมครับ เป็นคนนะครับ คำว่าคน ประกอบไปด้วยสองส่วนใหญ่ๆที่รวมแล้วสองส่วนเนี่ยรวมแล้วมาเป็นคนสองส่วนใหญ่ๆนั้นคืออะไรกับอะไรทราบไหมโยคี รูปกับนามหรือกายกับใจเอาละทุกคนเนี่ยมีรูปกับนาม ทุกคนมีกายกับใจหมดทุกคน นะครับ มีคนอยู่คนหนึ่ง มีกายอย่างเดียวไม่มีใจ เขาเรียกคนไหม เขาเรียกอะไร คนที่มีกายอย่างเดียวไม่มีใจเขาเรียกว่า ศพ นะครับเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ ที่อยู่บนมือผมเนี่ย ถ้าจะเปรียบเทียบแล้วเป็นส่วนไหนของคน กายหรือใจ มีใจไหมครับ ไม่มีใจ นั้นเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ก็เปรียบเหมือนศพศพหนึ่ง ห้อยหัวอยู่ทำอะไรไม่ได้ นี่คือศพศพหนึ่งมีแต่กายไม่มีใจ ผมจะให้คุณอภิมล เอาเจ้าตุ๊กตาตัวนี้นะครับสวัสดีลูกโยคีเอาอภิมล สวมเข้าไป จัดให้เรียบร้อยก่อน นะครับ แล้วก็สวัสดีครับ นอกจากสวัสดีแล้วนะครับเขายัง bye bye ก็ได้ bye bye สิครับ นอกจาก bye bye แล้วเขายังตบมือก็ได้ตบมือสิครับ เจ้าตุ๊กตาตัวนี้เมื่อกี้อยู่บนมือผมตรงนี้ มันเหมือนศพศพหนึ่งทำอะไรไม่ได้แต่ตรงนี้ตบมือ ตบมือได้แล้วศพนี่เวลาเราสั่งให้ตบมือตบมือได้ไหมไม่ได้ แต่นี่ไม่ใช่ศพแล้วนะครับตบมือสิครับเห็นไหมครับเป็นคนขึ้นมาแล้วไม่ใช่ศพเมื่อเป็นคนก็มีกายกับใจตรงนี้เรียบร้อยดูดีๆนะครับนี่คือคนคนหนึ่งเหมือนเรามีกายกับใจเรียบร้อยถ้าผมดึงเอากายเขาออก เหลือแต่อะไร เหลือแต่มือ วันนี้จะอธิบายเรื่องใจ ปกติใจของคนเราเนี่ย เป็นรูปธรรมหรือนามธรรม นามธรรมแต่วันนี้เพื่อให้ท่านทั้งหลายเข้าใจใจท่านเองเนี่ย ให้ดีที่สุดจึงจะเอาใจมาเป็นรูปธรรมให้ดูครับนี่ครับใจที่เป็นรูปธรรมของพวกเรามีรูปร่างอย่างนี้ครับมีกี่แฉก ห้าแฉก ใจพวกเรามีห้าแฉกทุกคน การที่ใจพวกเรามีห้าแฉกทุกคนเพราะใจของพวกเราเนี่ยประกอบไปด้วยความยึดมั่นถือมั่นประจำใจห้าอย่าง ความยึดมั่นถือมั่นประจำใจห้าอย่างนี้ภาษาธรรมะเขาเรียกว่าขันธ์ห้า ขันธ์ห้ามีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ห้าอย่าง ท่องได้ตั้งแต่เด็ก แต่ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร แต่วันนี้แหละท่านทั้งหลายจะรู้ว่า ขันธ์ห้าหรือความยึดมั่นถือมั่นประจำใจห้าอย่างที่มีในใจของท่านเนี่ย มีอะไรบ้างและจะจำได้โดยไม่ลืมเลย เพราะขันธ์ห้าหรือความยึดมั่นถือมั่นประจำใจห้าอย่างนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากูทั้งห้าประจำใจ กสระอูกู กูทั้งห้าประจำใจของพวกเรามีอะไรบ้าง ผมจะไม่บอกแต่จะให้อภิมลเป็นคนบอก นะครับกูที่หนึ่งอภิมลครับนี่ตัวใครเนี่ย
ตัวกูครับ
อ่าตัวกูเองเห็นไหมครับ ไอ้ คำว่าตัวกูเองก็คือคำแปลของคำว่ารูปขันธ์ กูที่สองอภิมลครับใครเจ็บเนี่ย อ่ากูเจ็บคำว่ากูเจ็บคือคำแปลของคำว่าอะไร เวทนาขันธ์กูที่สามอภิมลครับ สถานที่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร ที่คุณมาฝึกปฏิบัติเนี่ย
ห้องวิปัสสนาครับ
อ่าแล้วใครจำได้ว่านี่คือห้องวิปัสสนา
กูเองครับ
อ่ากูจำได้เองว่านี่คือห้องวิปัสสนาเวลาเขาเรียกมาต้องมาเข้าเนี่ยนะครับ กูจำได้เองคือคำแปลของคำว่าสัญญาขันธ์กูที่สี่อภิมลห้าสิบคูณสองได้เท่าไหร่
ร้อยครับ
หนึ่งร้อยนะใครเป็นคนคิดได้ครับ
กูคิดเอง
อ่ากูคิดได้เอง คำว่ากูคิดได้เองคือคำแปลของคำว่า สังขารขันธ์ และกูที่ห้าอภิมลมีคนนั่งเต็มเลยอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับเห็นใช่ไหมครับใครเป็นคนเห็นครับ กูเห็นเองอ่ะ กูเห็นเองกูได้ยินเองกูได้กลิ่นเองนี่นะครับคือคำแปลของคำว่า วิญญาณขันธ์สรุปแล้วอภิมลเขามีห้ากูครบหนึ่งตัวกูเองสองกูเจ็บเองสามกูจำได้เองสี่กูกูเป็นคนคิดได้เองแล้วห้ากูเป็นคนเห็นกูเป็นคนได้ยินเองรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณครบห้าแล้วดูสิครับห้ากูนี้วิ่งรวมเป็นหนึ่งอะไร หนึ่งใจนะใจตัวนี้จึงเป็นใจที่มีความยึดมั่นถือมั่นว่านี่ตัวกูเอง ผมจะ เอาสติ๊กเกอร์คำว่าตัวกูหรือตัวตนเนี่ยนะครับ แปะลงไปที่ใจดวงนี้ และใจดวงนี้จะเป็นใจที่แสดงแทนใจของโยคีทั้งหลายทั้งหมดในที่นี้และแสดงแทนใจของคนทั้งโลกได้ ทำไมใจดวงนี้ถึงแสดงแทนใจของคนทั้งโลกได้เพราะว่าถ้าผมให้อภิมลเขาลงไปข้างล่าง และผมก็เชิญสุภาพบุรุษหรือคนใดคนหนึ่งขึ้นมาที่นี่แล้วก็ถามว่าพอมายืนที่นี่แล้วผมถามว่านี่ตัวใครอ่ะคนทางนั้นก็ตอบว่าตัวกูเองด้วยกันทั้งสิ้น นี่ครับเราได้ใจของเราแล้วนะครับเมื่อได้ใจแล้ว เป็นใจที่มีความยึดมั่นถือมั่นว่ามีตัวกู ผมจะให้อภิมลเขานั่งพักอยู่ตรงนี้ สักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะเรียกเข้ามาใหม่เชิญอภิมล